อ่าฮะนี่ตลาดผลไม้ที่พิษณุโลกตอนเย็น เออ เลอเออ Comment? C'est non, ça c'est à gauche, c'est Longani et là c'est Longkong. Oui.
Goyave, ça.
Hein.
Goyave.
C'est la goyave, oui. Ouais. Uh-huh. C'est là-bas. Euh, suivez-moi.
La point?
อ๋อจะซื้อ Qu'est-ce que tu vas acheter?
N'achète ça, dire pour la monnaie.
ไม่มีไม่มี โอ้มาละโอ้มะม่วงอะไรเนี่ย โอ้โห Tu t'as acheté cette banque?
Si, oui, j'ai j'ai pris un.
Oui. ดูนักท่องเที่ยวชาวรียูเนียนมาซื้อ ซื้อมะนาวที่พิษณุโลก โอ้ยเนาะ กระท้อนมีคนเอายัง ยังนะ
D'un point,
อืมอ่าช่วยกันอุดหนุนกระจายรายได้สู่ต่างจังหวัด
demande, demande à un sachet pour,
<laughs> เนาะ Comment?
demande à un sachet pour mettre le mangue n'est pas dans un sachet. Sachet. Pour Mado?
เอ่อ prends le sac เอ้ย pardon que le sachet จ่ายอะไรก็พากันจ่ายเอาแบงค์พันจ่ายเนาะ เออเพิ่งจะแลกเงินมา เออใส่ถุงให้เขาหน่อยเอา
อันนี้ก็เท่ากันหกสิบบาท
โอ้สนุกสนานนักท่องเที่ยวมาคันซื้อผลไม้เมืองไทย <laughs> ซื้อก็เอาเหรียญ เหรียญก็มีแบงค์ย่อยก็มีควักแบงค์พันมา เออ le loto et cent baht un ticket. Quel numéro tu veux acheter?
Eh, ah où? Ah où la gagne monsieur quoi? Ça me gagne pas roulé, hein.
ขอส้มตำหน่อย ส้มตำปูปลาร้า Et viens voir, viens voir par ici, hein, viens voir la salade de papaye. Hein. Oui.
เผ็ดกลางนะคะ
ดูดูคนเขาไอ้แกะแกะแกะไอเนี่ยแกะไอ้มังคุด ช่วยดู ดูสภาพของแต่ละคน ได้แล้วถุงของเราถุงของเรา เจ้าประจำที่พิษณุโลก ตลาดตลาดรถไฟเนาะ ตลาดรถไฟ ของอร่อยที่สุดในพิษณุโลกก็ส้มตำร้านนี้แหละครับผม ร้านเจ๊อะไรเนี่ย เจ๊แหม่ม เจ๊แหม่ม ดูหน่อยพากันเฝ้าเฝ้าทุเรียน เฝ้าทุเรียน พากันเฝ้าทุเรียน Attendez, attendez, attendez là-bas. Parce qu'on va goûter durian. On va manger durian. Durian, voilà. Durian. เดี๋ยววันนี้จะพา พาคนชิมทุเรียนซะหน่อย นักท่องเที่ยวเขาจะกล้ากินไหมเนี่ย หอมหอมเลย แจกหน่อยแล้ว แกะแพ็คไหนก็ได้เอาแพ็ค เอาโอเคเอาแพ็คนั่นแหละแพ็คนั่นแหละ ดูซิจะกินแล้วเป็นยังไง ให้ค่อยแจกเออพาพายเขาชิมหน่อย ถ้าเหลือเดี๋ยวผมกินเอง ดูดู ดูทุกคน ทุกคนดูสภาพแต่ละคนดูหน้าดูตาจะกินทุเรียนเป็นยังไง Il est bon? ดูหน้า มีการดมก่อนนะ ดมก่อน มันก็ต่างชาติเขาก็บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เหลือผมจัดการเองเท่าไหร่นั่นนะ ร้อยแปดสิบ ทุเรียนปีนี้ถูก
ปีนี้ต้นทุนโลละร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยหกสิบ
อืม
ช่วงแพงๆก็ร้อยแปดสิบ
อืม
ขายสองร้อยห้าสิบสองร้อย
อืม เดี๋ยวเหลืออีก